สวัสดีค่ะ เห็นไหมเนี่ย
อืม C ตัว C E V E I C
โอ้ยผมมาเปิดเพลงนี่เพลงเฮาโทรศัพท์ค่ะ ก็ไปยังเราไปถ่ายมั่งนี่นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาถึง อ่าบ้านหัวฝายแล้วนะคะยังไม่เห็นคุณยายนวลเลยค่ะ มาบ้านคุณน้าจ้ะ น้องอีแม่แล้ว เล่าอันนี้ เราไปหับเอา โทรศัพท์เจ๊บน แม่ติ๋ม แม่ติ๋มอยู่นี่แม่ติ๋มโทรหาอย่างคะ แม่ติ๋ม นี่ค่ะ เอ้ยวิทย์เพื่อว่าเฟซบุ๊กเอ้ย ยูทูบ จะซื้อเผื่อป่ะ
สวิตไว้
สวิตบอยเบยนี่ค่ะ พี่วิทย์
จ้าสวัสดีค่ะ ติดตามช่องสวิตไว้หน่อยค่ะ
ฮะ
คุณภูไทยค่ะ
เอามันค้างเลยดิเอา เอามันค้างเลยดิ เลื่อนไปเลื่อนมาได้แต่ด้วย มันค้างแสดงว่า แม่อ่านโทรศัพท์ไปแล้วเขาโทรมารับบ่ได้สวัสดีค่ะอยู่หัวฝายซิตี้แล้วนะคะ ข้าเจ้าถามไปว่าอย่าเอาโควิดมาได้บอกโอ๊ย ไม่ใหญ่นะที่เป๋แล้วบอกว่าอย่าเอาโควิดมาหั่น ปกสิบ่ฮู้ก็บ่ฮู้แล้วจะเอามาบ่เอามาเนาะก็ว่าเจ้าของปลอดภัย
เออบอกมาดอกบอกมาบ่ให้มา
บ่เอามาดอก
บ่ให้มาใกล้ดอกค่ะโควิดนะเพราะว่าอยู่นี่มันปลอดภัย
อันนี้ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์บ้านหัวฝายได้จ้านี่
ยูทูบเบอร์บ้านหัวฝายแต่ว่ากับว่าท่านมีอันผู้ติดตามดอกค่ะเดี๋ยวสิ
ซื้อเผอซื้อเผออ่า
สวิตไว้
สวีทไว้ภาษาอังกฤษภาษาไทย
อันสวิตนี่ไทยแต่ว่าภาษาอังกฤษนี่
บอย
voice V O I C E
อ่า อ๋อวิดีโอนี่ให้เจ้าวิดีโอแล้ว
ได้อันวางอัน สิบวิดีโอ
โอ้ยปีปีหนึ่งเราบ่เฮ็ดโดนปานใด
บ่พอท่านได้พ่อดอก บ่บ่บ่ บ่ท่านได้มีผู้ติดตามอยู่จ้าสงสัยสิเกาะ
ฝากกดฝากกดติดตามนะเด้อ
จ้าเกาะกระแสอันเจ
<laughs> พอสิ
เกาะกระแสเจอันแม่อันย่าย่าน้องนาริตะค่ะ
สิไปอันนี้สิไปขุดมันซะเขาเจ้าอันบ่มีเงินจ้างเขาเจ้าไปรับเราบ่มีเงินให้เขาเจ้าสิไปขุดมันในบ้านนี่พุ่นน่ะที่ทางเข้าบ้าน
จ้า
จะไปขุดมันนะคะวันนี้ก็จะนอนอยู่ตรงนี้ค่ะ กระเป๋าข่อยอยู่สองสามใบอยู่นี่ อันเก่ายังไม่ได้ขนไปเอากระเป๋ามาใหม่อีกใส่ละ เอากระเป๋าอยู่ตะเลยยายบ่นกระเป๋ากันนะ อยู่ห้องอยู่ห้องไอ้อุ้ยบะ วันนี้นอนที่นี่ค่ะ แสดงว่าอยู่ กระเป๋าข่อยอยู่คู่มองค่ะนี่ของคุณอุ้ยอาย โอ้ยมันมีคนอยู่มันก็หกแล้วเนาะ ห้องคุณอุ้ยอายนี่ค่ะกระเป๋าข่อยอยู่นี่ อีอุ้ยมันมาอยู่ ห้องสาวโสดเนาะ ก็ <coughs> นอนห้องนี่ของเล่นมุงมิง มุงมิงนะคะ กระเป๋าไปอยู่คู่แก่ ไปทุกทีทุกแดดแล้วไฟ บ้านนี้มีเด็กหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะพาไปสวนมันนะคะฝนก็จะตกค่ะ จะไปสวนมันนะคะ คุณอุยอาย ไม่อย่านอน ทนให้ลูกตายแล้วคนเหรอเด้ ตายคนหนึ่งแล้วมันสองโอ้ยหนึ่ง สองมันไปสองหรอติ คนในรูปภาพไปสองท่านแล้วเดี๋ยวขอเก็บกระเป๋านะคะ เดี๋ยวจะพาไปขุดมันนะคะ เดี๋ยวโทรศัพท์ไปเครื่องหนึ่งก่อน ไปโรงพยาบาลมาแล้วจากตรวจสุขภาพมาแล้ว แต่รอเอกสารบางอย่างที่ผู้รับผลประโยชน์ ยังไม่ส่งมาให้เลย สิพาไปขุดมันเด้อ ขี่รถเพิ่นมาบ่มีเงินเติมน้ำมันให้เพิ่น ที่ออกลูกหรอบ่ ดีใจด้วยได้หลานเพิ่มอีกยายนวลเด้
ปานนวลไปใส่บูหนักมันตะหน้าเลย
เอาเขาไปโรงพยาบาลแม่กเราบัดนี้อัน ตู้เตไปฮับเอาแล้วก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเฮ็ดธุระ
ว่า เขาติดโควิดโควิดเขาแล้วไปเขาดีไป
เศร้าหมดแล้วล่ะเขาใส่ชีวิตปกติมันก็เป็นคือไข้หวัดธรรมดาล่ะ เศร้าแล้วเขาก็ออกมาทำมาหากินแล้ว เมื่อหลังนี้เพิ่นก็มีลูกหน่อยนี่หลานเดี๋ยวจะเข้ามื้อแรงจะสิมาอาบน้ำทาก่อนมีเด็กหน่อยไม่อยากเข้าไปดอก เพิ่งคลอดจ้ะ เดี๋ยวเขายังย่านอยู่ว่าข่อยมาแต่ไก่ คุณยายนวล คุณยายนวลจ้า สวัสดีค่ะคุณยาย คนละย่าไปเบิ่งตู้เตียน ตู้เตแล้วขุดมันสิขุดมันใส่เหล้า นี่ค่ะ เอาไว้หน้าเฮือนแบบเป็นตาย้านน่ะเนาะพุ่นน่ะ เอาไว้กันหยังนี่ เอาไว้กันนี่หยัง ยายแล้วเอาไว้หน้าเฮือนเลยละย่านคนไปเห็นว่า แม่กับลูกคู่นี้น่ากลัวขนาดเลย แล้วยายเบิ่งตู้เตไปถ่ายดูโอเจ้าข่าว อืม โรงพยาบาลกันโรงพยาบาลก็เงียบๆดำโควิดน่ะ เขาก็ไปตรวจสุขภาพมันได้บันทึกท่านเอกสารบิ๊กมา ย่างไป รถเพอร์สันน่ะ จะไปดูว่าแม่เขาเจ้านี้ปลาไฟหรอบ่ ศาลากลางบ้านจ้ะ อันนี้ขึ้นกับตำบลโพนสูงอำเภอไชยวาน เอ็ดเพลอี ทายไปบ่ได้มีขวดสวัสดีค่ะ เออเราไปถ่ายอันนี้ก่อน
จ้าจ้า ต้องกดมัน
ก่อนมัน
จ้า
ไปหารับจ้างก่อน
ย่างไปย่างไป
เออ หารับจ้างระบายอู้หลานกร้านขาขึ้นหลายเนาะ ที่อัน ที่อยืนออกบ้านนะที่แม่นี่แหละ เป็นปลูกมัน ปลูกมันนะคะโอ้มีแต่หลังสวยๆยังไงสิมีเฮือนงามๆคือเข้าเจ้า ยังได้ แต่บ้านสวยๆ เออ เลยจะเปิดอะ ที่อันที่ข่อยนี่ละ ถมใบวันนี้บ่ได้บ่ได้บ่ได้มีเงินเฮ็ดก็เลยอัน ก็เลยให้น้าเพิ่นปลูกมันนะ ที่บืดบ่อยาก หังบ่มีหม่องอยู่ จมแท้แม่ยายนก โอ้ขึ้นไปข้อยก็บ่ได้มาโดนเนาะบ่ได้ย่างเทื่อเป็นเฮือนเป็นซ่านขึ้นหมดแล้ว
โอ้คุณนายมาแต่ไส
เอาเจ้าสิไปไส
ไปบ้านมาย่าง
โอ้เอาผู้ใดตายไปหรือยัง โอ้ มีคนตาย นี่เขาจะไปป่ากัน นี่ค่ะที่คุณยายนวล ให้ค่อยอ้างเกือบเป็นได้อเกือบไหมโทษนะจ้า สีแดงนะคะ โอ้เอารถไถเอาแล้วก็แล้วก็อันอันนี้สำบายท่านเนาะ พี่เลือส พี่เลือสันน่ะ เพราะว่า <laughs>
แม่ถามว่านายเซี่ยวได้ติบอยู่บ่นาย
เออ
ว้าย ความได้กิน
ติดไปเลย
ติดพอได้กินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแต่แล้วเดี๋ยว
โอ้ยญาติไปซื้อแนวอื่นเนาะ
ไว้บลา
แนวแนวไม่เป็นแนวไม่เป็นแนว
ไว้ซื้อแนว
นี่มันจ้ะ เออ
บ้านนี้ก็ ผู้ขายก๋วยเตี๋ยวพญายน้อมก็คือทรงมีสเปค <laughs> ทรงมีดูเรือ ปรุงน้ำหุ่นๆนั่นเชื่อนะคือยายหวังเยตะกี้น่ะ
เอาแซ่บเกิดบอกได้ค่อยถ่ายทอดสดจะไปบอกได้เลย ค่อยถ่ายทอดสดดินี่
ก็เฮาเจออยู่
ไปเว้าพื้นเดียวนั่นเลย นี่จ้าวิวิวิถีชีวิตเห็นป่ะนี่
นั่นล่ะมีได้เว้า
เอาลูกสาวเจ้าอยู่ดูไบแม่นบ่
แต้วเต้าไปนะ
บ่
เออแต้วไปแล้ว บ้านนี้
เป็นเงินเป็นคำหรอวะ
อะไรก็
เป็นเงินเป็นคำอยู่
เออมันแต่ว่ามันกะเราได้มาช่วงมีนาเพราะว่าเขาปิดครับ
โอ้
เขาเซ็กครับแล้วก็เขาปิดเดือนนึง
คนไทยเป็นเจ้าของบ่
จักว่า
ดูไบมันกับประเทศร่ำรวยนะ
แม่ แต่ว่าอันอีกเพื่อนว่าแค่ไปเป็นเทียบว่าเป็น
แต่ว่านางเฟิร์นมันเคยไปแตะก่อนเนาะ
เออ เพื่อนอะไรก็ดีมันนะ
เออนักร้องเพลงคนไทยแล้วไปเที่ยวเบิ่งส่ง
เออฮันลาแล้วก็ แล้วนี่ก็ มาขันมากับป้าพี่กันเนี้ยไปโอ้กันเนาะขึ้นฮอดดีเนาะ
อ๋อเขาขึ้นฮอดเนาะคันไปน้ำเดียวคันไปน้ำเดียวใครแหน่
เออลุงกัน
เออ
ลุงก็เลยว่าก็แล้วแต่เลยป้าเปี้ยกับขันละหัวจ้า โรงงานอยู่ที่ชลบุรีกับ
ยังเสียดายอยู่
เสียดายตัวขันเฮา ครบกำหนดที่สัญญามันก็ได้เงิน
เออ
อันนี้คือคือคล้ายๆกับ
บรรจุนี่แหละเออก็ เฮาก็อ๋อเดี๋ยวเธอมันไม่ได้งานเอ็นเลยเสียดายเด้เผื่อมันก็ไม่แน่นอนแม่
นั่นแหละว่าป้าเปี้ยอะไรเนี่ยแต่นางแก้วไปนะ
รถตุกตุกจ้าบ้านไม่ค่อยรถรถเอิดอีตุกตุกนะอีแตนนี่
อันไทยทอดไปเพื่อ
ทั่วโลกนี่เหรอนี่เขาเบิ่งเจ้าทั่วโลกอยู่นี่
บ้านนี้กะ บ้านนี้กะนี่ ซาเจอซาเจอนะอีแต้วมันกะ เก็บไปอยู่แล้วแต่ว่ามันก็เป็นเจอผมมันเนาะ
เออ
มีไอ้ว่าเหมือนกับเมื่อกี้มันก็สบาย
สวัสดีค่ะ พี่พืชประอยากแต่บ่มีหมองอยู่ หมองอยู่กับพืชประอยาก อยู่กูหมองไปทุกที่ทั่วแดนละไป อันนี้ที่ของคุณแม่จ้ะ ฮอดไล่บ้าง
ไล่กว่าไปเลย
ไล่กว่าอ่ะ แล้วแกบอก ไม่กินข้าวกินก็ตัว ร้อนบอก
เขาหันแล้วว่าโอ้ยว่าเพื่อนนายเสี่ยวนะ ว่ากูคืออยากก๋วยเตี๋ยวสุดแซ่บ
เอาเจ้าไปคือไปสั่งมันไปซื้อประมาณสันน่ะ
เอาก็เลยว่าว่ากินแบบง่ายๆฮะล่ะมันนั่นหน้าฝนตกเปล่ามาเฮ็ด
มีไม่ค่อยกับไปก็ไม่ได้นั่งเลยเด้ หาปุ๊บมาลงมาลงมาไปต้นไปมองประกัน
ได้บอกครับว่าที่โอ้ไม่บอกได้เซียวนี่มันคือถิ่มไว้กันเนาะมันคือ
มันไม่ได้มันไม่ได้แบบว่าไปนั่งหลานๆเท่ากับท่าค่อยเนาะค่อยค่อยไปลงแล้วก็เลยว่าฟังนะค่อยโทรหาไอ้เจ๊
กินข้าวอะไรนายเยอะข้าวแล้ว
เออไป
บ้านนี้ก็เลยอัน เฮ็ดพาเพื่อนนี่เด้นี่
เออ
ที่แรกว่าลุงว่าเรามาดันอันเฮ็ดทางให้เขานะแม่
อืม
เขาที่ควันจีดจ้าเฮือนดองใหญ่ลงมาหาเฮือนนั่นเขาตะวันนี่แม่ บ้านนี้เขาเราคนเขี่ยวว่า
เพราะว่า ค่อยก็เลยค่อยก็เลยเอ็ดหัวเราได้อันพุดนี่อ๋อนี่ปุ๊บนี่
อืม
ก็สิถมที่ขึ้นอีกจ้าแต่จริงๆถมมาแล้วแสแสนหนึ่งนั่นนี่ที่ที่ข่อยเคยถมมานี่ แสนกว่า หลายปีแล้ว แต่ผัวผู้แรก ถมไว้แต่บ่มีเงินเฮ็ดจ้า มีเงินข่อยบ่ข่อยก็บ่ได้มีเงินอยู่เด้อไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไร แต่ว่าสินี่ล่ะให้เพิ่นขุดออกแล้ว ให้เพิ่นขุดออกแล้วก็จะถมที่ขึ้นอีก เพราะว่าในอนาคตเนาะ เขาเจ้าต้องเฮ็ดทางขึ้นสูงแม่นบ่ สิถมที่ สิถมที่อีกแล้วก็สิ เริ่มสิเฮ็ดแล้วเดี๋ยวไปคุยกับสร้างก่อน คันแม่นถึกแล้ววันที่หนึ่งหมู่บ้านหนูก็สั่งแล้ว พี่เหลือมาตะเลินน่ะ ฮะ โอ้เป็นเพเรียนไม่ได้จบอ่ะ เอาเบก่อนแล้วเอาเบ หลานจ้ะสวัสดีครับ อยากอาย อันน้องคอย
ครับ เข้าไป
เอาเข้าเดซ่าก็ไม่ได้เข้า ไม่กินละระเบิดแล้วไม่หายแม่ แล้วมันเต้นนี่กล้องพี่เหลือ ย่านเผือย่านกล้องไอ้ เอาเฮิร์ดเพลือสะเฮือนน่ะ มีหลังนะแม่ เออ โอ้ เดือดเป็นสั้นเบิดแล้ว
น้ำมันน้ำมัน ไม่สบายอยู่
แล้วถอนมาละสะ แก้อยู่บ่
แก้อยู่จากเป็กอยู่
โอ้ไปแม่เต้ย
เนี่ยว่าชุ่มลุ่มจะเป็กนานอากาศมันมีหวันนะ
โอ้ เอินประตวนไหมเราไปจ่ายนำไปจ่ายแล้ว
วันนี้
เอาก้นน้อยก้นเยอะ
นังดกกลับมาเรือวันนี้
เอาก้นน้อยปะ
นะ
ไปเอารถก้นน้อยไป ท่านได้จักมือมือสองมือเขาก็มีจักได้ลุง แล้วตาลมตาซาขึ้นกับเบอร์
ไปยา
มันเป็น ย่างรีบนี่นะหำ สวัสดีค่ะบ่ได้อ่านนี่ค่ะข่อยข้าภาคใช่ไหม ให้ข่อยภาคนะ พยานข่อยบ่ได้บอกอีก อ๋อยายอยู่บ้านค่ะ ยายเย็บผ้า เป็น มีอะไรย่างเลยเดาะไปไปเอารถก่อนนะเดี๋ยวเอ้ยเราไปจ่ายเด้อ ก็ สวัสดีค่ะผู้ใดน้อนี่ เดี๋ยวให้ขึ้นก่อน
คือคือบอกเนาะป้าแตนผู้ใดน้าเนี่ยสั่น
ผู้ใดเหรอ
ผู้ใดที่สั่นป้าแตน
แต่ผู้นั้นบัดเดียวจ้าจื้อเล่าอยู่ผู้นั้นน่ะ
เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
โอ้ยบ่
ติดตามตั้งแต่รอบแรกกันถึงรอบที่สามสิบแปดสามสิบเก้า
นั่นนี่เอฟซีแสงทองฟินแลนด์นี่
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ผู้ใหญ่บ้านบ่
บอจ้ะ
บอกมา
แต่ว่าพ่อใหญ่นี่เขาจื้อเราได้อยู่
ไผ พ่อใหญ่นี่มันไผ <laughs> ชื่อใด
<laughs> จื้อได้แต่หนา
บอก
เอ้แต่ ป้าเฮือเจ้าคืองามแท้จ้า เออ ป้าแต่เงินคืองามแท้
เออนั่นน่ะสร้าง
ใส่ ไปเถอะแน่ ออกเงินไหนก่อนเด้
โอ้ยผมเชื่อว่าแต่พอนั่นก็แล้วปลึงกันใจหน่อย
มาจากอุดรตั้งมือไหนเนาะนี่แม่น้องนี่
อ๋อ เรามามามือเดียวนี่ผมก็มาหอดมานี่จ้า
ว่าคือว่าสิอยู่ตั้งสามสี่หมื่นยังสิกลับบ้านหัวไฟสั่น
เอาว่ายังวานอยู่ได้สามมืออยู่ เดี๋ยวอยู่นี่อยู่ได้จักมือกันสิโดดหนีอีกเด้
สิไปใช้อีก
ว่าอยู่ว่าอยู่อันหมองเก่าได้ว่าสิไปพุ่นละยโสพุ่นละ ป้าให้ส้มไม่ได้เฮือนสวยถ้าได้ขึ้นบ้านใหม่มันบ่
บ่ สร้างคนโน้นน่ะสิเฮ็ดแล้ว
ป้างามเด้อ เฮ็ดกระจกไอ้ดีใหญ่ฝุ่นมันเข้าเฮือน ขอโทษนะคะที่ละลาบบ่ลาบหลวงจับมิตรญาติพี่น้องกันจ้ะโอ้บ้านสวยมากเลย ก็สวยก็ใหญ่ โอ้ติดลุงกรุงตั้งแต่เป็น ยามไฟมาสิออกยังไงล่ะติดกรุงบัดเนี่ย โอ้เย็นเย็นดีเด้อเขามานี่ ก็ไข่อยู่ดอกเดี๋ยวคุยกับสร้างก่อน ไปเพิ่นเป็นเฮือนให้ มีแต่เว้าติเจ้าเงินใดมาเว้าไป เจ้าส่งเงินใดมาจ้างเขาเจ้า
บ่อืดดอกรุ่นนี้
เงิน
บ่อืด มาแต่หึง
เขามาหอดไหมล่ะ
เด้
ย่างไปเบิ่งเขาเจ้าคุณมัน
อยู่หั่น
แม่นเจ้าว่าเป็นตะสมทีขึ้นนี่ว่าเจ้าว่า
โอ้ห้องอยู่หั่น
เขาก็เคยทมมาได้แสนกว่าตอนนั้น
มันบ่สูงหรอกบ่ซ้ำนั่น มันบ่พอดีหรอกบ่หันสูงก็นี่มันสิบ่มันสิมันสิงามบ่
หาเลาะ หาอัน ขี้โม้ขี้คุยแต่ไปแต่ละมื้อแต่ละเว้น
เออเฮ็ดไปโลด
ย้ายเด้ย้ายไปใส่
ย่าอยู่เฮือนย่างกายมาแล้วแล้วว่ามันถ่ายรูปกันซั่น อัน งามเนี่ยแหละเนาะ
อืมนั่นล่ะสร้างเพิ่น
โอ้
ติดต่อเพิ่นไปเฮ็ดแหน่เพิ่นฝีมือดี
เดี๋ยวข่อยจื้อบ่ได้ข่อยจื้อหน้าเราได้แต่ข่อยว่าข่อยบ่ฮู้ชื่อเรา
เพิ่นอยู่บ้านหัวยาง
แม่นได้บ้านหูย่าง
เออ
เจ้าเป็นหยังกับเราโทษหลาย
เพิ่นก็เป็นเมียล่ะเนาะเออ
บ่
เพิ่นไปได้เมียอยู่ทงผล
แล้วเมียเมียใหม่ได้นี่มันบ่
แม่น
ก็สิแต่ว่าเอ้าก็สิท่วงก็สิบ่แม่นน่ะนะ
เออ
โอ้เจ้าเป็นคนอยู่ทุ่ง
บ่ท่วงออกไล่สดปะล่ะบ่
โอ้เพิ่นเรียนทวงไลฟ์สดไลฟ์สด เอฟ ซี พยาบาลจ้ะ
เออคักแฟนตัวจริงเลยล่ะค่ะตัวจริงเสียงจริง
อัน โอ้ยไปอยู่ทุ่งฝนแต่ว่าไปไปมาๆบ่
นั่งอยู่ทางหันกับบ่เฮ็ดหยังเนี่ยนั่งอยู่ทางหันกับมิตรเบิ่งเนี่ย
บ่สั่งหยังก็เบิ่งอันเดียวละ
นั่น
เบิ่งถึงไปนอน
มาแถมมือได้ไล่สดนะคะ
มา เอาของคนสวน
เอฟ ซี พยาบาล
เอฟซีเพิ่นน่ะ
อีพอกันเพิ่นไปก่อนเนาะเพิ่นบ่ได้เห็นหลานเนาะ
ซีน้องนานิตะ
อืมแต่ว่ามาถามโอ้ยหมอพรไปว่าไปกันแน่ๆเนาะมันเล่นกันพ่อกับเล่นแต่อยู่ปอยซี่พุ่นน่ะอยู่กันแต่ปอยซี่
สะอ่อน สะอ่อนน้องนานิตะ จากความ
ไปสอบเรื่อง
เออน้ำตาสิไหล
จากความทางในนานิตะ
กันทุกคน
เพิ่นเป็นเสี่ยวอีพอนะเพิ่นละบ้าน อัน เพิ่นเป็นเสี่ยวอีพอนั่นล่ะบัดนี้เนี่ย
อยู่ปอยซี่พุ่นเล่นกันมา
แต่ปสี่เรียนมานำกันเนาะก็เลยว่า อัน บ่ได้เห็นกันบ่ได้เห็นฮอดหลานประสบความสำเร็จซั่นเนาะ
ฟังแต่ข่าวแต่สมัยลูกไปอยู่เมืองนอกกันโดดๆมาแต่เฮ็ดเรื่องไม่ว่าตัดใจไปอยู่พุ่น
จ้ะ
มื้ออื่นต้องเพิ่นจังสิกลับพยาบาล
ตลอด
กับ
กลับมื้ออื่นบ่ายสามมันซะเนี่ย เบิ่งมันก็แล้วเนี่
ไผ
ถามคนโน้น
ยพยาบาลก็แล้ว
อ๋อพยาบาลเขาบ่ต้องเขาบ่ต้องไปซ้อมงานเด้
จ้ะกลับวันที่
ไปไป
อะไร
สาม
สอบงานเขาว่ากัน
บ่ายสาม บ่ายสามขึ้นเครื่องใช่ไหม
เอฟซี ฮู้เด้เพิ่นว่าบ่ายสามขึ้นเครื่องว่าซั่น
ติดตาม
ไปเพิ่นไปรับอยู่บ้านน้องเมฆบัดนี้เนี่ย
เออไปไปครับ
ตู้เตนเด้บัดนี้เนี่ย ก็เลยไปโรงพยาบาลมันมันโดนอยู่โรงพยาบาลนั่นแหละไปตรวจสุขภาพนะเอ็กซเรย์เฮ็ดอีหยังโรงพยาบาลเฮ็ดประกันเด้
น่าอยาก
ก็เลยสิเฮ็ดให้บักน้องอีกว่ามันสิเฮ็ดบ่ตรวจยันพ่อสีม่วงยันบ่ผ่านอยู่
น้อง
บักบักพิการ
เออมีการ
เขาตรวจเหี่ยวเด้
แม่นเขาตรวจเบิด
จากที่ซุ่มมันซุ่มพุทธลูกไส้เขาลูกไส้เขาย่างไปละมาเขาไปเบิ่งซีเขา น้องไส้บ่
จ้า
เอาบักพริกใส่บักเด็ด
ผู้ขับผู้ขับรถไปแล้วน้องซาลามันบ่เป็นหยังแต่บักอันนั้นบักบักผู้ใหญ่เดินบักอันนั้นบ่เป็นตาเอาไปก่อนพอ
ไปไปไป
น้ำตาสิไหล ชีวิต นะ วิถีชีวิต จ้า หันบ่ได้หันบ่ได้มันเห็นอันนั้น เอาอันตะกี้เนาะเขาเอาข่าวเอาข่าวผิดเนาะว่าพ่อใหญ่อ้อนทะเลก็ร้อยทะเลก็ไหม
ร้อยจะปีบ่
เออคน สวนอุจจาระแขวน้ำข้าเจ้าข้าวหนึ่ง
ดูดีแถวเนาะ ว่าแบบดูดีเฮาต้องอุจจาระแขว
เดี๋ยวมาน้ำผักใหม่ได้หมูเจ้า ข่อยเมื่อยแขนดอกมือข่อยซ่านนี่ จับขากล้องหลายนะคุยกันใหม่ได้อจ้า